<laughs> ทำไม โอ บี เอส มันแกล้งกันอย่างนี้เนี่ย เข้าใจเลย กลับมาไหมฮะ หมุน หมุนเฉยๆหรือดับไปเลย โอ้ ดับไปเลยว่ะ เชื่อมไม่ติด ทำไงดีวะทุกคน ทำไมอะไร ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นปัญหาขนาดนี้ หรือว่าเราจะแยกไลฟ์ดี ในบ้านดำก็นานๆทีไลฟ์ไหม ทำไงดีวะ จริงๆบ้านละบ้านดำผลตอบรับก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เรามาเฉพาะเกมที่ เล่นใน ที่ไม่กินทรัพยากร แล้วอย่างนี้คือทุกคนต้องไอ้นี่นะ ต้องตามหลายหลายที่อ่ะ ซึ่งก็ไม่ มองเห็นกันไหม แล้วกล้องก็คือดับบ่อยมาก เหนื่อยใจว่ะไม่รู้จะทำยังไง คือพอคนดูเริ่มเยอะแล้วมันก็ดับทุกทีเลย
霧が晴れたぞ。
หมอกหายไปแล้ว โอ้
おい、あれって
นั่นมันรูปลักษณ์
鈍性のクジラに飲み込まれた時に出てきたやつだよな。
เออ เป็นรูปลักษณ์อริ
そうだったのか。
จริงเหรอ
じゃあなんであの時鈍性のクジラの中に極悪鬼が現れたんだ？
งั้น ทำไมต้องแปลร่างเป็นตัวโกด้วย
何ら不思議ではない。
เรื่องปกติ
力を求める知的生命体が師匠に会えば、
ในชีวิตทรงปัญญาใดๆก็ตาม ที่แสวงหาพลัง
無意識にその模倣をし、
ขอแค่เคยเห็นอาจารย์ก็จะเลียนแบบเขาโดยไม่รู้ตัว
同じ力を手に入れようとする。
เพราะหวังว่าจะได้รับพลังเหมือนกับเขา
なぜなら、それこそが彼らの想像する
นี่แหละคือสิ่งที่ความแข็งแกร่งที่พวกเขาจินตนาการได้
強さの極致だからな。
ในเมื่อคนที่อยู่ตรงหน้า
あいつは私の師匠と面識があり、
เคยเจออาจารย์ของฉัน และยังขโมยพลังบางส่วนของฉันไป
さらに私の力も奪っている。
การที่เขา
あの姿になるのは、
ปรากฏ เอ่อ
むしろ必然と言えるだろう。
กลายเป็นแบบนี้จึงไม่ใช่เรื่องเหนือความคาดหมาย
なるほどな。
เอาเถอะ
うわ
พอดูดีๆแล้ว
改めて見てみるとすごい嫌。
ความรู้สึก กดดันจริงด้วย
今回はヌビレットがいないから
คราวนี้มีเลด
自分たちで何とかするしかないな。
ไม่อยู่
もう人のものを奪えないようにしっかり懲らしめてやろうぜ。
ไม่อยู่ซะด้วย เราคงต้องพึ่งตัวเองแล้วล่ะ
浄化せよ。力よ。行け。修行で身につけた技、忘れていないだろうな。
อะไรอ่ะ ต้องทำลาย
行け。水よ。生と死を超える。ね。やっはっと。ふっ。この手に。行け。激流に飲まれろ。
นี่หน้าจอค้าง เอาจริงเหรอ
そう成敗。
แป๊บนึงนะ เจริญเถอะทำอะไรก็ไม่ขึ้นสินะเรา แป๊บนึงนะ ตายแน่เลย เปิดกระเป๋าได้ปะ แป๊บนึงนะ อ่ะ โอเค กลับมาเหมือนเดิมแล้วนะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันช่างวุ่นวายเหลือเกิน จะทำยังไง เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนกลางวันเราต้องมาลองไลฟ์นอนดึกจังครับ ยังเล่นไม่เสร็จค่ะ น่าจะใกล้เสร็จแล้วแหละ ไม่คิดว่าเนื้อเรื่องจะยาวขนาดนี้ ยาวกว่าเมื่อวานอีกนะเราอะ อุ้ยโดด ใกล้เสร็จ อ๋อ ทำลายอันนี้ มันทำไมเก็บสาม stack ไม่ได้วะไม่เข้าใจ
はと無に帰せ。面白い。この手に。
สวัสดีทุกคนนะฮะ ขอบคุณที่แวะเวียนกันมานะ
またあの技、気をつけて。まだ私の力を狙うか。
เอ็ม ซี ในคัตซีนคือเก่งมาก นี่ มันเหลี่ยมมันเหลี่ยม
その体、この力に耐えられるか。
ใช้ดาบเราปิดด้วย เราจะเห็นโฉมหน้าที่แท้จริงปะอ๋อเป็นฉากแค่นี้
目が覚めたか？
ได้สติขึ้นบ้างหรือยัง
私の体が限界なことに気づき、
พอเห็นว่าร่างกายฉันถึงขีดจำกัด
逆に力を渡すことで
เธอเลยจงใจ ส่งพลังกลับมาให้ฉัน
内から鎧を破壊するとはな。
เพื่อทำลายเปลือกนอกของฉันจากภายใน
その力と戦闘に対する嗅覚。
นึกถึงกิลกาเมสเหรอ
やはり
พลังแบบนี้
お前は。
เอ่อ ประสาทสัมผัสในการต่อสู้ที่เฉียบแหลมแบบนี้ ว่าแล้วเชียว เธอก็คือ
スカーク、
สเกิร์ตลูกศิษย์ของ
スルトロット。
あれから何年経った。あいつがテーワットを離れてどれくらい経っている。
สถาน ตอนนี้ มันเวลาไหนแล้วนะ เขาออกจากเทวัตไปนานแค่ไหนแล้ว
数百年だ。
หลายร้อยปี
数百。
หลายร้อยปี
すまない。つい感情が高ぶり、
ขอโทษที พอดีตื่นเต้นไปหน่อย
名乗るのを忘れていた。
เกือบลืมแนะนำตัว
私はスクフヌーガ。
お前の師、スルトロッチの友であり、
สโคโน
その後を追随する者でもある。
เป็นเพื่อน อืม ไม่คุ้นอะ เป็นเพื่อนของอาจารย์เธอเป็นผู้ติดตามเอ่อ และเป็นผู้ติดตามของเขาด้วย
スカーク。
นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ฉันได้ยินชื่อของเธอ
その名を聞くのは初めてだが、数百年前から私は
แต่เมื่อหลายร้อยปีก่อน ฉันก็รู้ถึงการมีอยู่ของเธอ
お前の存在も。
และรู้ได้ว่าเธอจะมา
数百年前。
หลายร้อยปีก่อน
聞かせてくれないか、
ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
お前のこと。
เรื่องของคุณกับอาจารย์
そ
ああ、まだ理性があるうちに話しておこう。
ได้อยู่แล้วสิ ตอนนี้ฉันยังมีสติอยู่
あれは、
มันเป็นเรื่อง
はるか
เมื่อนานมาแล้ว
昔のことだ。
นานมากทีเดียว
私はカーンルイヤの貴族で、
ฉันเกิดในตระกูลชนชั้นสูงของภรรยาและเป็นลูกชายคนโตของครอบครัว
一族の長男だった。爵位を継ぐ資格を持っていたが、
มีคุณสมบัติที่จะสืบทอดตำแหน่ง
幼い頃に不治の病にかかったことで、
แต่ฉันป่วยเป็นโรคที่รักษาไม่หายมาตั้งแต่เด็ก
誰も私に
ดังนั้น
期待を寄せていなかった。
จึงไม่มีใครคาดหวังอะไรกับฉัน
それでも私は剣の修行に励み、
ฉันพยายามฝึกฝนวิชาดาบและเอาชนะ
同世代の者たちを次々と打ち負かした。
คนวัยเดียวกันทั้งหมด
しかし、
แต่ก็ไม่มีประโยชน์
そんな努力は何の意味もなさなかった。
ทุกคนที่ฉันเห็น
周囲の目は変わらず、
มีแต่มองฉันด้วยสายตาเห็นใจ
そこにあったのは同情や嘲笑のみ。
ไม่ก็เยาะเย้ย มีแต่พ่อแม่ที่ยังเฝ้ารอวันที่ฉันจะหมดลมหายใจ
両親でさえ、私、次第に私の心は冷え切り、
เวลาผ่านไปหัวใจของฉันค่อยๆด้านชา
毎日をただ無為に過ごすようになった。
ใช้ชีวิตไร้จุดหมายทุกวี่วัน
その時だった。
ตอนนี้ฉันเอง
私がお前の師。
ก็ได้พบอาจารย์ของเธอ
当時の私たちはまだ若かった。
ตอนนั้นเรายังเด็กทั้งคู่ เขาเป็นลูกนักโทษประหารที่เกิดในคุก
あいつは死刑囚の子で、獄中で産声を上げ、
เร่ร่อนไปตามท้องถนนตั้งแต่เด็ก
幼い頃から路上での生活を余儀なくされていた。
และถูกวิพากษ์วิจารณ์มากกว่าผลงานชิ้นเอกของสถาบันลับสิ
だが、
แต่เขาก็ยังคงยิ้มอยู่เสมอ
あいつは一日中笑顔で過ごしていた。
ราวกับมองไม่เห็น
まるで、
ความเป็นมิตรและความมุ่งร้ายทั้งปวง
忘れもしない。
ฉันยังจำคำที่เขาพูดกับฉัน
初めて会った時、
ตอนเจอ
あいつは私にこう言った。
ครั้งแรกได้อยู่เลยว่า คนเราต้องดิ้นรนเพื่อ
人は自分のために命を懸けるべきだ。
ชีวิตของตัวเอง ถึงจะไขว่คว้า
たとえ結果が伴わなくとも、
มันมาไม่ได้ ก็ควรลุกโชน
炎のように燃え上がらねばならない。
เหมือนเปลวไฟ และตายด้วยหัวใจ
このまま何も感じずに
ชินชา แบบนี้ได้
死
いかにも師匠が言いそうな言葉だ。
จะตายด้วยหัวใจชินชาแบบนี้ได้ไง ดูเป็นคำพูดที่อาจารย์จะพูดจริงๆเขาเป็นคนที่ยอมรับในพรสวรรค์ของฉัน
あいつは私の才能を認め、励ましてくれた。
ปลุกเร้าจิตใจให้ฮึกเหิม
あいつと手合わせした時、初めて戦いの楽しさを感じたんだ。
ฉันได้สู้กับเขาและนั่นเป็นครั้งแรกที่ฉันรู้สึกได้ถึงความสุขที่สุด
そしてあいつがじゅっさいの時、
ของการต่อสู้ ตอนอายุสิบขวบ
とある禁忌にまつわる研究資料を盗み出し、
เขาขโมยข้อมูลวิจัยต้องห้ามมาเพื่อรักษาโรคให้ฉัน
私の病気を治してくれた。
ในโลกนี้ดูเหมือนไม่มีอะไรที่ทำที่เขาทำไม่ได้เลย
この世にできぬことなど存在しないと、そう思わせるほど、
เขาท้าทายสิ่งที่เป็นไปได้ ด้วยร่างกายของมนุษย์
あいつは、しかし、
อยู่ตลอด แต่ฉันก็ตกขบวนกลางทาง
私は次第にその歩みに追いつけなくなった。
พรสวรรค์ของฉันเทียบเขาไม่ได้เลย ไม่ว่าตั้งแต่เมื่อไหร่ที่
私の才能は、あいつと比べればあまりにも平凡だったんだ。
เขาเริ่มเดินนำฉันไปไกล ฉันไม่มีหน้าไปขอฝึกซ้อมกับเขาด้วยซ้ำ
いつからか、あの事変が成功した後、
หลังจากการเปลี่ยนแปลง
スルトロッチは私を探し出し、こう言った。
ความสำเอ่อความประสบ เปลี่ยนแปลง ตกความสามารถซาทารุกิก็มาหาฉันและพูดกับฉันว่า
俺はもうこの星の全てに興味を失った。
ดวงดาวนี้ไม่มีสิ่งที่ฉันสนใจอีกแล้ว ฉันจะไปแล้วล่ะ
そろそろ離れるつもりだ。
แต่ก่อนอื่นฉันจะใช้พลัง
その前に、
ที่เพิ่งฝึกมา
得たばかりの力でお前の不死の呪いを解いて、俺たちはお前の死を退けるため
ช่วยนายทำลายคำสาปแห่งชีวิตอมตะดีไหม ถึงฉันจะ เคยพยายามเต็มที่เพื่อป้องกันไม่ให้นายตาย
力を尽くしてきた。だが、
แต่ถ้านายเผชิญหน้ากับความเป็นอมตะ
不死となれば、また別の苦しみが伴う。
มันจะ มันก็คือความเจ็บปวดในรูปแบบหนึ่ง
まあ、それもいいさ。
ช่างเถอะ
不死でも別に構わない。
การเป็นอมตะก็ดีสำหรับฉันเหมือนกัน
無限の命があれば、
ชีวิตที่ไร้ขีดจำกัด
無限に強くなれる。
ก็หมายความว่าฉันสามารถแข็งแกร่งขึ้นได้เรื่อยๆ บางทีสักวันหนึ่ง
そうすればいつかまた、
เราอาจจะได้ประลองกันอีกครั้ง
かつてのように手合わせできる日が来るかもしれないだろう。
เหมือนเมื่อก่อนก็ได้
本当にいいのか。
คิดดีแล้วเหรอ
俺が戻るまで何年かかるかわからないのだぞ。
ฉันไปครั้งนี้ไม่รู้จะอีกนานแค่ไหนถึงจะได้กลับมา ร่างกายของนายจะต้อง
お前の体、
บอกว่า
あるいは魂がその時まで持つ保証はない。
วิญญาณของนายอาจจะต่อ ต้านมันไว้ไม่ได้ ร่างกายของนายหรือวิญญาณของนายอาจจะต่อต้านมันไว้ไม่ได้
試してみようじゃないか。
ยังไงก็ต้องลองดูสักตั้ง
人は自分のために命を懸けるべきだ。
คนเราต้องดิ้นรนเพื่อตัวเองถูกไหมล่ะ
ああ、
พูดได้ดี
そうだったな。
แต่ถ้าวันหนึ่งนายเหนื่อยหน่ายกับความเจ็บปวดจากชีวิตอมตะ
だが、もし永遠の命がもたらす苦しみに耐えられなくなり、
แล้วอยากสู้ ให้เต็มที่ก่อนจะจากไป
死を迎える前にもう
ก็ไปหาลูกศิษย์ของฉันซะนะ
弟子？
ลูกศิษย์
お前の口から
ไม่คิดเลยแฮะ
そんな言葉が出てくるとは。
ว่าคำนี้จะมาจากปากนาย
ああ、ベズル・フェルニルが言うには、俺は宇宙で弟子を取り、彼女をテイワットに送るそうだ。
บอกว่าฉันจะได้รับ เฮ้ย คนนี้เราไม่แน่ใจเราจำชื่อไม่ได้ไม่พูดแล้วกัน
お前もベズル・フェルニルのことは知っているだろう。
นะ
それから、
คำทำนายของเขาเชื่อถือได้มาตลอด
あいつの予言が
そう言われると気になってくるな。
ฉันรู้ เอ่อ ฉันชักจะอยากรู้แล้วสิว่าลูกศิษย์ของนายจะเป็นคนยังไงกันแน่
どんな弟子なんだ？
いや、それについては何も教えてくれなかった。
อ๋อไม่ได้บอกอะไรฉัน พูดแค่ว่าสักวันหนึ่งในอนาคตดวงดาวทั้งปวง
ただいつか、軍政が彼女にひれ伏す日が来るとだけ。
จะ พร้อมคำนับเธอ
なんだかすごそうな弟子じゃないか。
ฟังดูเป็นคนที่สุดยอด
当然だ。
แน่นอนอยู่แล้ว
凡人に俺の弟子になる資格などない。
ถ้าไม่ใช่คนที่สุดยอด จะมีคุณสมบัติเป็นลูกศิษย์ฉันได้ไง
相変わらずの自信家だな。
ยังมั่นใจตัวเองเหมือนเดิม
まあ、
แต่ความ
確かにその通りだが。
แต่มันก็จริงอย่างที่นายว่า
さて、もう行こ
ฉันไปละ แล้วก็ถ้านายยืนการว่าจะแข็งแกร่งขึ้นให้ได้จริงๆ
う。もしお前がさらなる強さを求めるのなら、
ที่ทะเลมหาการมีของขวัญที่ฉันเก็บไว้ให้นาย
原始大会にある置き土産が役に立つだろ
อย่างที่เคยบอก นายอยากเดินทางไหน
う。前には言ったように、どの道を選ぶのもお前の自由だ。
ก็เอาที่ชอบเลย คนชั่วเองก็มีอิสระของคนชั่ว
その言葉を聞いて、
ฉันเลยมาที่ทะเลมหาการและเห็นเอ่อ
私は原始大会を訪れ、
นาวาน
スルトロッチの手により瀕死となった
ฉันฉวยโอกาสตอนที่มันอ่อนแอ
鈍性のクジラを見つけた。
そして私は、
ตัดส่วนหนึ่งของร่างกายของมันออกมาและเย็บมันติดกับหัวใจของฉัน
その体の一部を切り取る。
し、心臓
หัวใจเนี่ยนะ
に
ฟังดูเจ็บจังเรื่องแบบนี้
聞くだけで痛そうだぞ。
มันทำได้จริงเหรอ
そんなことできる。
ああ、
ได้สิเพราะบนตัวฉันมีคำสาปแห่งชีวิตอมตะอยู่
私は不死の呪いを受けているからな。
お前はその呪いを利用して
คุณใช้ประโยชน์จากคำสาปชีวิตอมตะและทำให้ตัวเองกลายเป็นภาชนะของพลัง
自身の体を力の器にしたのだな。鈍性のクジラの権能を手にしたところで、
แม้จะเป็นพลังของนาวาน แต่ร่างกายมนุษย์ก็ไม่อาจ
人の身では飲み込んだ力に耐えられないだろう。
รับพลังที่กลืนกินเข้าไปได้ แต่คำสาปแห่งชีวิตอมตะ
刻一刻と崩れていく肉体と魂を。
คอยรักษาร่างกาย และวิญญาณที่พังทลายของคุณได้
だが、それは強者に至る道ではない。
แต่นี่ไม่ใช่เส้นทางแห่งความแข็งแกร่ง
力とは
พลังควรเป็นผลงานชิ้นเอกที่เปี่ยมไปด้วยความทุ่มเทและความฝัน
夢と心血からなる結晶だ。
ท้ายที่สุด
他者から奪ったものが
ความมุ่งมั่นที่ช่วงชิงมาก็ไม่ได้เป็นของคุณ
お前の所有物になることはない。故に飲まれたのだ。
เพราะงั้น ถึงได้เกิดการย้อนกลับ
全くもってその通りだ。
เธอพูดถูก ฉันควรจะ
その道理を
รู้ถึงหลักข้อนี้แต่ว่าฉันสัมผัสถึงขีดจำกัดของตัวเอง
私も分かっているつもりだった。だが、自分の限界に達してもなお、
แต่ก็ยังห่างจากเขาอยู่
あいつには遠く及ばなかったんだ。
เอ่อ ห่างจากเขามากอยู่ดี
だから、
ต้องรอดูสัก
お前の師匠が懐かしいな。あの家のない悪党どもと騒いでいた時代に
ฉันคิดถึงอาจารย์ของเธอมาก คิดถึงช่วงเวลาที่
戻りたいものだ。
เจ้าพวกวายร้ายที่ไร้บ้านพวกนั้น
私は自分の選択を後悔していないが、
อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ฉันไม่เสียใจที่ตัดสินใจแบบนี้แต่โปรดอนุญาตให้ฉันได้ขอโทษ
お前に、お前たちに謝らせてほしい。
ขอโทษพวกเธอด้วยเถอะ
十分痛めつけた。
คุณ
それで帳消しだ。
ฉันอัดคุณไปแล้ว ถือว่าเสมอกันแล้วกัน
お前も面白いやつだな。
แต่ก็เป็นคนน่าสนใจเหมือนกันแฮะ
スルトロッチの弟子。
ลูกศิษย์ของโซทารุกิ
聞こえはいいが、
ชื่อเสียงดูน่าเกรงขาม
あいつの弟子として過ごすのは
แต่การเป็นลูกศิษย์ของคนคนนั้นคงลำบากน่าดูเลยสินะ
さぞ大変だったろう。奴の性格から考えるに、
ด้วยนิสัยของเขาน่ะ
きっとお前に
คงทำให้เธอรู้สึกสิ้นหวังและหวาดกลัว
絶望と恐怖を与え、自分の後を追うように脅したんじゃないか。
และบีบให้เธอต้อง ตามฝีเท้าของเขาให้ทันแน่ๆ
だが、よりにもよってあいつ自身は
แต่ตัวเขาเอง กลับยืนอยู่บนที่สูงซะขนาดนั้น
手の届く私たちは暗闇の中で登山しているようなものだ。
พวกเราก็เหมือนกับนักปีนเขาในยามค่ำคืน ที่ไม่รู้ว่าภูเขาสูงแค่ไหน
山の高さも、いつ夜が明けるかもわからず。
และไม่รู้ว่าพระอาทิตย์จะขึ้นมาเมื่อไหร่
そうだな。
ก็จริงอย่างที่คุณว่าแต่ฉันตัดสินใจ
だが私はもう決意している。
ไว้แล้วว่า ไม่ว่าจะ
どれほど深い絶望でも
สิ้นหวังแค่ไหน ฉันจะเอาชนะมันให้ได้
必ず来い。それにお前の話を聞いて
อีกอย่าง พอฟังคุณพูดจบแล้ว
ふと思ったことがある。
ฉันก็รู้สึก
もしかすると
ได้ลางๆว่าสิ่งที่อาจารย์ปรารถนาอาจไม่ใช่การต่อสู้ที่ดุเดือด
師匠が望んでいるのは死闘ではなく
แต่เป็นความพ่ายแพ้ที่ไม่มีอะไรให้เสียใจต่างหาก
悔いのない敗北なのかもしれない。
ほう。
お前は師匠の友人なのだろう。
คุณเป็นเพื่อนของอาจารย์ใช่ไหม เพื่อนกันก็ต้องมีอะไรคล้ายกันอยู่แล้ว
友人同士初めてここに来た時、
ตอนมาที่นี่ครั้งแรกคุณแทงฉันท่ามกลางหมอกหนา
お前は濃い霧の中から私を刺して力を奪った。
และขโมยพลังของฉันไป
そのトゲからは
แต่ฉันไม่ได้รู้สึก
何の感情も感じられなかった。
ถึงอารมณ์ใดๆจากน้ำนั่นเลย
しかし
แต่ในครั้งที่สอง
二度目にお前と対峙した時、
ตอนที่คุณ
その剣からは
ทุ่มสุดกำลัง
情熱と喜びが伝わってきた。
เพื่อเอาชนะฉัน ฉันรับรู้ถึงความกระตือรือร้นและความสุขได้จากดาบของคุณ
それはまるで
ความสุขนั้นก็เหมือน
研究に打ち込んだ者が
คนที่หมกมุ่นอยู่กับ
世界の真理を発見した時のような
การวิจัย
あるいは
และได้ค้นพบความจริงของโลก
芸術に飢えた者が
เหมือนกับคนที่กระหายในศิลปะ
壮大な殿堂にたどり着いた時のような
และได้เข้ามา
喜びと同じものだ。
ในท้องพระโรงสุดอลังการ
面白い。
น่าสนใจดี
そのような感情は表に出ていなかったはずだが、
ฉันมั่นใจว่าตัวเองไม่ได้แสดงอารมณ์พวกนั้นออกมาแต่เธอกลับอ่านใจฉันได้
剣から読み取るとは。お前の直感は正しい。私は心から
สัญชาตญาณของเธอถูกต้อง
お前たちと戦えたことを喜んでいる。
การต่อสู้กับเธอทำให้ฉันมีความสุขมาก เอ่อ สุขใจมากจริงๆ
負けたことにも
ถึงจะแพ้ก็ไม่ได้รู้สึกเสียดาย
一片の。
ああ。
อะไร
故に
ฉันเลยคิดว่าบางทีอาจารย์เอง
師匠もお前と同じように、
คงตั้งตารอการต่อสู้แบบนี้เหมือนกันกับคุณ
そんな戦いを望んで、死力をもって臨まねばならない相手を前に、
คู่ต่อสู้ที่สามารถบีบบังคับให้เขางัดทุกอย่างออกมาใช้
潜在能力さえも燃やして戦う。
ปลดล็อกศักยภาพทั้งหมดที่ซ่อนอยู่ภายใน
戦いの中で己の限界を超え、
และก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองและทุ่ม
その身も心も
เททั้งหมด
持てる力をすべて出し尽くす。
เอ่อ ทุ่มเทหมดทั้งกายใจในการต่อสู้
そして
จากนั้น
その盛大な決闘とともに
ก็เปิด ก็ปิดฉากชีวิตของตัวเอง
自らの幕を引くのだ。
ไปพร้อมกับการประลองครั้งยิ่งใหญ่นี้
そのため彼にとって善悪など関係ない。
เพราะแบบนี้ ทั้งความดีความชั่วจึงไม่สำคัญสำหรับเขา
唯一望むのは
สิ่งเดียวที่เขาต้องทำ
自我の完成。
ทำตัวเองให้สมบูรณ์
それもまた
นี่เป็นหนึ่งในความลับที่ทำให้เขาแข็งแกร่ง
師匠の強さの秘訣なのだろう。
お前の言う通り、
เธอพูดถูกบางทีเขาอาจจะคิดแบบนั้นจริงๆก็ได้
あいつはそう考えているのかもし、どれほど壮大な戦いになるのか。
มันจะเป็นแค่ มันจะเป็นการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่แค่ไหนกันนะ
私も興味が出てきた。
ขนาดฉันเองยังตื่นเต้นเลย
お前、体が。
ร่างกายคุณ
異なる力が
พลังที่แตกต่างกันกำลัง
私の中でぶつかり合っている。
ปะทะกันเองในร่างกายฉัน คำสาปอมตะ
不死の呪いがそれらを何とか束ねているが、
จะประสานพวกมันเข้าด้วยกัน แต่ก็ไม่ได้
痛みがなくなるわけじゃない。
ลบเลือนความเจ็บปวดไปด้วย
私の理性は
อีกไม่นานสติของฉันจะบิดเบี้ยวอีกครั้ง
今にも崩れようとしている。
น่าเสียดายจริงๆ
その戦いを
ที่ฉันคงไม่มีโอกาสได้เป็นสักขีพยานในการต่อสู้นั้น
この目スカーク、
สเกิร์ต เธอช่วยทำในสิ่งที่ซาทากุยังไม่ได้
スルトロッチがしなかったことを
ทำให้สำเร็จ
代わりにしてくれないか。
ช่วยปลดปล่อยฉันทีได้ไหม
いいだろう。
ได้ แต่ความตายไม่ใช่หนทางที่หลุดพ้นได้หรอกนะ
だが死はいい。お前の罪は死に値するものではないからな。
โทษของคุณไม่ใช่ความตาย เพราะงั้นฉันจะใช้วิธีอื่น
別の方法を選ぶこともできる。
ฉันทำลายจิตวิญญาณของคุณไปพร้อมกับพลังทั้งหมดที่คุณกลืนลงไป
お前の意識を不純物は消え、お前の体は不死の呪いによって元に戻る。
สิ่งปนเปื้อนจะสลายไป ร่างกายและจิตใจของคุณจะกลับมาลงกันอีกครั้ง
そうすれば、かつての純粋な姿を取り戻し、
ด้วยผลของความสาป ชีวิตอมตะ เมื่อถึงตอนนั้นคุณสามารถกลับคืนสู่รูป
制御不能な力に苦しめられることもなくなる。
ลักษณ์บริสุทธิ์ในอดีต และไม่ต้องทรมานกับพลังที่ควบคุมไม่ได้อีกต่อไป
それには長い時間と苦痛を伴うが、
แต่ว่ามันต้องใช้เวลานาน
選ぶのはお前自身だ。
และจะมาพร้อมความเจ็บปวดอย่างใหญ่หลวง ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณ
それも悪くないな。
แบบนี้ก็ไม่เลวนะ ไม่แน่ว่าพอฉันตื่นขึ้นมา
私が目覚める頃、
อาจจะยังทันได้เห็นการต่อสู้ของเธอกับซาทากิก็ได้
お前とするといつかお前があいつと決着をつける日が来ることを信じている。
ฉันยินดีที่เชื่อว่า สักวันหนึ่งเธอจะสามารถ ประลองฝีมือกับเขาได้จริงๆ
もっとも
และแน่นอนว่า คงเป็นเส้นทางที่เต็มไปด้วยอุปสรรคและขวากหนาม
それが茨の道であることは、私の夜ここで終わる。
ค่ำคืนของฉันจบลงแล้ว
だが、
แต่การเดินทางอันยาวนานของเธอ
お前の旅は幸い。
ยังดำเนินยังคงดำเนินต่อไป โชคดีที่ดูเหมือนเธอจะไม่ได้โดดเดี่ยว
その旅路は孤独で。
私はいつか
ฉันจะปีนขึ้นไปบนภูเขาลูกนั้นให้ได้
彼という山を制覇しよう。
ไม่ว่ามันจะยากแค่ไหนก็ตาม
どれだスクフヌーが最果てで見届けるといい。
คุณคอยเป็นสักขีพยาน อยู่ที่จุดจบของเรื่องราวทั้งหมดก็แล้วกัน
これで一件落着だな。
ยาวมาก
早くここから出ようぜ。
โอ้ในที่สุดก็จัดการได้สักที พวกเราออกไปกันเถอะ
前回みたいに慌ただしく逃げる必要がなくてよかったぞ。
คราวนี้ ต้องรีบวิ่งออกไป เมื่อครั้งแล้วสายตาของสเกิร์ตท่านมองไปในขอบฟ้าแต่โพ้นที่นี่ไม่มีอะไรเหมือนเดิมเลยแฮะอันนี้
たった数日の出来事なのに、だいぶ経った気がするぞ。
เราชนะแล้ว เรื่องเพิ่งเกิดขึ้นไม่กี่วัน ไม่กี่วันนี้แท้ๆ แต่ทำไมรู้สึกเหมือนผ่านมานานมากแล้วอะ
やっぱり、
ว่าแล้วเชียว
オイラたちに乗り越えられない壁なんてないな。
บนโลกไม่มีอุปสรรคอะไรที่เราเอาชนะไม่ได้จริงๆด้วย
さすがオイラたちだぜ。
พวกเรานี่เก่งจริงเลย ฉันยังไม่ได้แสดงฝีมือเต็มที่เลย
お、自信満
ดูมั่นใจเต็มที่เลยนะ
々。でも、
ดูเหมือนเธอจะแข็งแกร่งขึ้นจริงๆนั่นแหละ
本当に強くなったもん。お、もう夜か。
แป๊บเดียวก็มืดแล้วจริงสิสเกิร์ต ดวงดาวที่ดับมอดพวกนั้นที่คุณพูดถึงตอนนี้ฟื้นคืน
そうだ、スカーク、お前の言ってた消えた星たちって、もう
สภาพเดิมแล้ว
戻っ
ああ、
หรือยัง กลับมาสว่างแล้วล่ะ
スクフヌーガに飲み込まれた力も元に戻っている。
พอได้พลังที่เคยถูก อ๋อ เคยถูกกลืนกินไป ตอนนี้ก็กลับมาที่ตำแหน่งเดิม
よかったぜ。
มันก็ดีแล้วล่ะ
けど、あんなに星があるのによく気づいたな。
ต้องขอบคุณ เลยนะที่สังเกตเห็น
オイラだったらいくつか消えても気づかないぞ。
บนฟ้ามีดวงดาวมากมายขนาดนั้น ต่อให้หายไปสักดวงสองดวง พวกเราคงดูไม่ออก
この数百年の間、
หลายร้อยปีที่ผ่านมา ฉันคอยเฝ้ามอง
私はこの夜空を長らく見てきた。
เฝ้ามองท้องฟ้ายามค่ำคืนมานานแสนนาน
精巧に作られた天球に
ดวงดาวปลอมแขวนอยู่บนท้องฟ้าที่
偽りの星が垂れ下がり、朽ちた光を放つ。
ถูกจำกัด เอ่อ ที่ถูกจัดวางไว้อย่างประณีต ทอประกายแสงอันเสื่อมโทรม
だが、
แต่ว่า
本物ではないからこそ、
ก็เพราะมันไม่ใช่ของจริง ฉันถึงเพลิดเพลินกับความ
私はこの星空が与える束の間の安寧を楽しめる。
สงบชั่วครู่ที่มันมอบให้ได้ ฉันก็คิดว่ามันสวยมากเหมือนกัน อยากขึ้นไปดูบนนั้นจัง
美しい放影もいつかは消える。
ฟองอากาศ ที่สวยงาม
いずれ、
ย่อมมี
私たちは自らの意志にかかわらず、
วันแตกสลาย สักวันหนึ่งเราจะกลับสู่จักรวาลที่แท้จริง
本物の宇宙に帰るだろう。
ไม่ว่าจะด้วยความสมัครใจหรือไม่ก็ตาม
時間はすべての人を前へと追い立てる。
เวลาจะผลักดันทุกคนไปข้างหน้า ทำให้
純粋。